กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องโอเมก้านะครับผมก็ อ่าวันนี้จะมาสอนตามชื่อคลิปเลยเนาะก็คือ สอนยิงหัวระยะจูบปากเนาะเพื่อใช้ในการหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนก็ได้นะครับผมเพื่อหาช็อตเท่ๆหรือว่าทำไฮไลท์นะครับผมก็อ่ามันจะมีอยู่สี่สูตรด้วยกันนะครับผมก็คืออ่า สูตรแรกก็คือเอาเป้าวางไว้ตรงอกนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็ลากขึ้นแบบตรงๆเลยนะครับผมแบบไม่ต้องเอาขึ้นลงนะครับผมแบบตรงๆเลยลากขึ้นตรงๆก็เข้าหัวเหมือนกันนะครับผมเราก็ต้องหาช็อตดีๆเนาะ เดี๋ยวไม่ก็ตั้งเป้าให้เป็นนะครับผมก็คือแบบ ก็ ใครจะเกิดมาแล้วทำเป็นเลยก็ไม่มีหรอกเนาะก็ต้องตั้งเป้าให้เป็นแล้วก็โดดขึ้นนะครับผม ก็สูตรที่สองก็คืออ่าเอา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสูตรนี้ให้ดูก่อน พยายามกระโดดหาจังหวะนะครับผมนี่ตรงอกแล้วก็ลากขึ้นเลยนะครับผม ตึ๊บปึ๊บเอาไม่ตายด้วย <coughs> โอเคครับเอาเป้าไว้ตรงข้างหัวแล้วก็ลากขึ้นเป็นตัว U นะครับผมอันนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับผมอีกสูตรหนึ่งเนาะสูตรที่สองนะครับผม ก็อ่าก็ มีประมาณสี่สูตรเนาะก็อธิบายสูตรที่สองก่อนนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายชัดๆนะครับผมก็เอาเป้าไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อ่าลากขึ้นเป็นตัว U นะครับทุกคนครับก็ ลากขึ้นประมาณนี้นะเดี๋ยวปึ๊บนี่ลากขึ้นเป็นตัว U นะครับผม ส่วนอันนี้ก็อ่าเอาเป้าวางไว้บนหัวนะครับผมนี่อันนี้บนหัวนะลากขึ้นลากลง เอ้ยไม่ใช่ลากลงแล้วก็ลากขึ้นนะครับผมเป้าบนหัวลากลงลากขึ้นนะครับผม บนหัวลากลงลากขึ้นตึ๊บเห็นไหมครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะลากลงลากขึ้นนะครับผม ส่วนอ่าอันนี้ก็ลากลงลากขึ้นนะครับส่วนเอาเป้าไว้ข้างหัวนะครับผมก็ต้องอ่า เป็นตัว V เนาะก็ประมาณนี้เนาะก็ดูเอานะเดี๋ยวซูมเป้าให้ดูนะครับผมก็ นี่นะปึ๊บอันนี้คือตัว U นะครับผมก็ในบนหัวลากขึ้นลากลง ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอเมก้าด้วยนะครับผมก็ไปดูไฮไลท์ แบบ ใน stream กันเลยเนาะก็ stream ทุกวันนะครับสามารถมาดูได้นะครับบ๊ายบายครับโอเมก้าไปแล้วนะ
Never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic.